สวัสดีค่ะ พี่ญาญ่าจากประเทศอังกฤษค่ะ วันนี้มาแบ่งปันนะคะ เทคนิคสร้างพลังให้กับตัวเองนะคะ เอ้ยใครที่กำลังท้ออยู่หรือว่าใครที่กำลังแบบรู้สึกเหนื่อยนะคะ ไม่รู้จะไปยังไงฟังคลิปนี้ค่ะนะคะ ถ้าเรานะคะจะแชร์สิ่งดีๆออกไปได้นะคะ เพราะว่าจะทำให้คนที่เขาเหนื่อยเขาท้ออยู่เขามีพลังขึ้นมาได้ค่ะ วันนี้พี่ญาญ่ามาแบ่งปันค่ะ คนส่วนมากหลายๆคนคนส่วนใหญ่กับพี่น้อง คนส่วนใหญ่นะคะเวลาที่หมดพลังก็จะไปลงคอร์สสัมมนามากมายนะคะ ไปเข้าคอร์สไปเรียนคอร์สคอร์สโน่นคอร์สนี่นะคะ แต่เวลาที่อยู่ในคอร์สโอ้โหพลังมหาศาลมากนะคะ พลังเหลือล้นนะคะพลังนี่สุดยอดมาก แต่เวลากลับมาที่บ้านตัวเองนะคะ ไม่มีครูมาปลุกพลังอีกนะเจอเหตุการณ์สถานการณ์นิดๆหน่อยๆก็รู้สึกท้อรู้สึกหมดพลังโอ๊ยเหนื่อยมันท้อมันแท้นะคะผีเข้าผีออกนะเดี๋ยวบวกเดี๋ยวลบนะเดี๋ยวตื่นเต้นเดี๋ยวอ่อนแรงนะจะเป็นแบบนี้กันเป็นคนส่วนมากค่ะ ส่วนน้อยมากที่จะยังคงพลังที่ได้มาจากการเรียนคอร์สนะคะแต่ถ้าเรารู้เทคนิคนี้นะคะ เราจะมีพลังไปเรียนคอร์สเรียนแคมป์สัมมนามามากมายแล้วนะคะกลับมานะคะกลับมาสร้างพลังให้กับตัวเองยิ่งจะพัฒนายิ่งจะมีพลังมหาศาลมากขึ้นอีกพี่ญาญ่ามีสี่เทคนิคมาแบ่งปันนะคะ เทคนิคที่หนึ่งเลย นะเทคนิคที่หนึ่งนะคะถ้าเรารู้สึกนะเรารู้สึกว่าเอ้ย เรารู้สึกเศร้า รู้สึกเหงา รู้สึกมันเหนื่อยอ่ะ มันไปไม่ได้ ไม่รู้จะไปยังไง รู้สึก lonely ไม่มีใครเหมือนกับเราอยู่ตัวคนเดียว มันความรู้สึกเศร้า ความรู้สึกเหงาเฮ้ยถ้าใครมีความรู้สึกแบบนี้ ลุกขึ้นเลยค่ะ ลุกขึ้นมานะคะ ลุกขึ้น ลุกขึ้นแล้วก็ไปเปิดเพลงมันๆ เปิดเพลงที่มันๆนะแล้วก็เต้นกับพี่น้อง เต้น เต้นให้สนุก เต้นแล้วรู้สึกไปกับมัน เต้นให้สนุก ไม่เกินสามเพลงอ่ะ เราจะรู้สึกมีความสุข เราจะรู้สึกสนุกขึ้นนะคะ เผลอๆเต้นไปเป็นสิบเพลง บางคนเพราะมันมาก มันในอารมณ์มันหือ มันได้ปล่อยวาง มันได้สบายใจ มันได้ความสุขขึ้นมา นี่คือเป็นเทคนิคง่ายๆนะคะ ที่เราอย่าปล่อยให้ตัวเองจมทุกข์ อย่าปล่อยให้ตัวเองเหงา อย่าปล่อยให้ตัวเองจมอยู่กับที่เดิม ให้เราลุกขึ้นมาหาสิ่งที่สร้างพลังให้เราเพื่อที่จะไปต่อได้นะคะ มันจะทำให้เรานะคะรู้สึกสนุก รู้สึกมีความสุข เราจะเปลี่ยนความรู้สึกนั้นทันที นี่คือวิธีการเปลี่ยนความรู้สึกให้ไวและก็สามารถที่จะไปต่อทำให้เราไม่ท้อหรือทำร้ายตัวเองได้ นี่คือสิ่งที่เราควรทำนะคะ วิธีที่สอง วิธีที่สองเลยค่ะทุกคนคะ วิธีที่สองคือการที่เราคุยกับตัวเอง เว้ากับเจ้าของกับพี่น้องคุยกับตัวเอง พูดกับตัวเองได้ดีนะคะ หรือที่เราเรียกว่าการ self talk นั่นเองค่ะ คือการปลุกพลังพระเจ้าในตัวเองขึ้นมาด้วยการพูดกับตัวเอง ให้คำดีๆกับตัวเอง ไม่ใช่ซ้ำเติมตัวเอง ไม่ใช่โอ้ยมึงคือโง่แท้โอ้ยมึงคือปึกแท้ไม่ใช่แบบนี้ค่ะ มันเป็นการที่สั่งตัวเองในด้านดี เพื่อที่จะปลุกพลังพระเจ้าของเราขึ้นมา ให้เราเอามือของเราเนี่ยจับที่นะคะจับที่หัวใจของเรา จับที่หัวใจของเรา แล้วก็บอกตัวเอง คุยกับตัวเองไปยืนไปยืนหรือไปนั่งอยู่หน้ากระจกนะคะ แล้วก็เอามือจับหน้าอกตัวเอง มองตาตัวเองที่กระจกแล้วก็พูดกับตัวเองโอ้โหกูแม่งสุดยอดมากกูมันสุดยอดมากกูมันแม่งสมองอัจฉริยะจริงๆเฮ้ยฉันอะคู่ควรจะเป็นใครไปไม่ได้นอกจากกูกูคู่ควรมากฉันทำได้เฮ้ยมันเป็นไปได้ว่ะยาย่ามึงทำได้มึงสุดยอดมึงมีสมองอัจฉริยะเฮ้ยมึงสุดยอดมากมึงยอดเยี่ยมคนอื่นทำได้มึงก็ทำได้นะบอกตัวเองแบบนี้สั่งตัวเองแบบนี้ทุกคนคะนะบอกตัวเองแบบนี้ทุกวันพูดแบบนี้กับตัวเองนะคะคุณจะมีจิตใจที่แบบฮึกเหิมพลังขึ้นมาโอ้โหเพราะเราได้ปลุกพระเจ้าในตัวเองที่มันหลับไหลอยู่นะปลุกพระเจ้าของเราขึ้นมาเราจะมีพลังหัวใจเราจะพองโตเราจะฮึกเหิมกับพี่น้องมีพลังฮึกเหิมขึ้นมาอุ้ยอุ้ยรีบไปทำคลิปอุ้ยรีบไปพูดกับคนรีบไปทำสิ่งที่จะทำให้เรานะคะมีพลังดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตของเราเมื่อเรารู้สึกมีพลังนะเราจะทำงั้นเราจะ action เราจะทำสิ่งดีๆกับพี่น้องเพราะฉะนั้นฝึกพูดกับตัวเองทุกวันหน้ากระจก เอามือจับหน้าอกตัวเองสั่งตัวเองเฮ้ยมึงมึงทำได้มึงโคตรเก่งมึงยอดเยี่ยมมึงสุดยอดมึงสวยและรวยมากมึงโอ้โห ไม่มีใครเหมาะสมเท่ามึงแล้วมึงมันทำได้เออบอกตัวเองแบบนี้มึงคู่ควรกับทุกสิ่งที่มึงต้องการเว้ยมึงมันสุดยอดเฮ้ยมึงน่ะคู่ควรมึงเก่งมึงเป็นลูกสุดที่รักของพ่อแม่มึงสุดยอดยังไงอะมึงก็ทำได้เออสั่งตัวเองแบบนี้พูดกับตัวเองแบบนี้ทุกวันสั่งตัวเองเราอยากเป็นอยากทำอะไรล่ะเราสั่งตัวเองแบบนี้จ้องกระจกแล้วก็สั่งตัวเองเราจะมีพลังหัวใจเราจะโตขึ้นเมื่อเราทำทุกวันทุกวันนะจิตใต้สำนึกของเราที่เขาป่วยอยู่เขาจะมีพลังขึ้นมาเขาจะฮึกเหิมเขาจะรู้สึกว่าหุยเจ้านายรักฉันว่ะโอ้โหเจ้านายอ่ะปลุกพลังทุกวันทำให้ตัวเรามีความสุขทำให้ตัวเรามีพลังที่จะไปต่อเมื่อเราตื่นเต้นมีพลังขึ้นมานะคะเราสามารถที่จะทำทุกอย่างได้สังเกตไหมเหมือนกับคนที่ เหมือนกับคนที่ ปลุกพลังตัวเองบ่อยๆมากๆเขาจะคิดในด้านดีได้ทันทีแล้วเขาจะมีพลังขึ้นมาไม่ว่าจะมีเรื่องราวต่างๆมีคนมาดราม่ามีคนมาว่ามาอะไรก็แล้วแต่เขาไม่น้อยเขาจะไปต่อได้เมื่อเขาปลุกพลังให้กับตัวเองยกตัวอย่างครูสิตามีคนมานะคะมีคนมาใส่ร้ายครูสิตาครูสิตาก็ยังสามารถที่จะยืนหยัดเพราะเชื่อว่าตัวเองเป็นคนดีและครูสิตาบอกตัวเองเชื่อตัวเองว่าตัวเองคู่ควรตัวเองทำดีมาตลอดนี่คือสิ่งที่ครูนะใส่พลังปลุกพลังให้กับตัวเราเองคนที่เป็นพลังลบๆเข้ามามักจะออกไปหมดนะคะเพราะฉะนั้นเราต้องปลุกพลังของเราให้ได้ทุกคนค่ะนะคะอันนี้คือข้อที่สองและวิธีที่สาม วิธีที่สามก็คือให้เรานึกถึงหน้าคนที่เรารักแล้วก็นึกถึงคนที่รักเรานะคะเมื่อคุณทำงานอยู่คุณรู้สึกท้อโอ้โหเจ้านายบ่นโอ้โหเพื่อนร่วมงานนินทาโดนสารพัดอย่างบลาบลาบลาคนนู้นคนนี้พูดไม่ดีคนนั้นคนนี้นะว่าเราเราทำดีที่สุดแล้วแต่มีคนนะคะไม่เห็นด้วยกับเราแล้วก็มาว่าเรามาดราม่าใส่เราเมื่อเรารู้สึกแล้วก็นึกถึงคนที่เรารักนึกถึงคนที่รักเราเราจะมีพลังอย่างเช่นคนที่รักเราพ่อแม่ของเราญาติพี่น้องปู่ย่าตายายอ้าวครอบครัวของเราลูกเราสามีเราภรรยาเราแล้วก็เพื่อนรักของเรานะ best friend นะคะเพื่อนรักของเรานะคะเราก็จะรู้สึกมีพลัง ไปต่อได้เมื่อเรานึกถึงเออเมื่อไหร่ที่เราท้อแท้รู้สึกสิ้นหวังรู้สึกท้อแท้นึกถึงหน้าพ่อแม่อุ้ยรู้ถึงหน้าลูกอะโอ้ยเฮ้ยลูกฉันต้องได้กินดีลูกฉันต้องได้เรียนโรงเรียนดีแม่ฉันต้องได้นอนห้องแอร์แม่ฉันต้องได้กินอยู่สุขสบายแม่ฉันต้องได้บ้านใหม่ เมื่อเรารู้สึกแบบนี้ เราหายใจสูดหายใจลึกๆยาวๆขึ้นมาเราจะมีพลังค่ะพี่น้องเราจะรู้สึกว่ายิ้มได้ พลังมันมาเต็มหัวใจมันพองโตมันรู้สึกมีความสุขขึ้นมาทันทีเมื่อเรานึกถึงคนที่เรารักนะเราจะรู้สึกว่า ไม่เหนื่อยงานการที่เราทำรู้สึกว่ามันเหนื่อยมันหายเหนื่อยเป็นปลิดทิ้งเลยค่ะพี่น้องเพราะหัวใจมันพองโตพอนึกถึงหน้าพ่อแม่อืมเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเย็นนี้เลิกงานฉันจะไปคุยกับพี่พลอยแม่อ้าวไปคุยกับลูกโทรศัพท์ไปคุยนะเราจะหมดหายเหนื่อยอะที่ที่รู้สึกมามันหายไปหมดมันจะมีแต่ความสุขขึ้นมานะมันจะมีแต่ความสุขสนุกขึ้นมาทันทีนะแล้วเราก็จะสามารถที่จะทำงานไปต่อทำสิ่งดีๆเพื่อช่วยเหลือตัวเองและคนอื่นได้นะนี่คือข้อที่สามข้อที่สี่เลยค่ะข้อสุดท้ายนะคะพี่น้องแมวนะก็คือหาไอดอลที่เราชอบที่เราอยากจะเป็นเหมือนเขาเพื่อให้เขาเป็นต้นแบบในการที่เราจะเดินตามเขานะคะเราต้องไปดูก้าวแรกของเขาว่าเขาเดินยังไงไม่ใช่ไปดูตอนที่เขาสำเร็จแล้วนะคะเอาชีวิตดีๆของเขานะคะมาไว้ที่หัวใจของเรานี่แหละชีวิตดีๆนี่แหละชีวิตของฉันนะนี่แหละฉันเป็นแบบนี้เลยอนาคตอนาคตของฉันแบบนี้เลยอนาคตของฉันแบบนี้เลยฉันสวยและรวยแบบนี้เลยเอาแบบนี้ฉันหล่อแบบนี้เลยฉันหุ่นดีแบบนี้เลยเอาเอาแบบนี้นะนี่คือชีวิตของฉันเอาแบบนี้เลยได้ทำบุญได้ช่วยเหลือผู้คนเอาแบบนี้เลยนะคือพอเรารู้สึกว่าไอดอลเนี้ยเป็นเราเราเป็นเขาเราจะรู้สึกมีพลังและเราจะเห็นทางจักรวาลและสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะเปิดทางให้เราเราจะมีคนเข้ามาคนดีๆมาเราดึงดูดเข้ามาเพื่อที่จะนำทางสานฝันไปต่อของเราให้ไปเจอสิ่งที่เราปรารถนานั่นก็คือการที่เราสร้างพลังให้กับตัวเองนะคะลองดูนะคะถ้าใครรู้สึกท้อรู้สึกหมดพลังเอาสี่ข้อนี้ไปทำรับรองว่าคุณจะมีหัวใจพองโตคุณจะฮึกเหิมคุณจะมีความรู้สึกดีขึ้นแล้วคุณก็สามารถที่จะไปต่อคุณจะไม่ท้อกับชีวิตและคุณจะลุยต่อไปโดยที่ไม่มีคำว่าท้ออีกเลยเมื่อคุณนึกถึงสี่ข้อนี้แล้วคุณเอาไปทำนะคะสำหรับวันนี้นะคะพี่พี่ญาญ่าก็ลาไปก่อนนะคะมาแบ่งปันสิ่งดีๆเพราะอยากจะให้สิ่งที่พี่ญาญ่าเรียนมาพี่ญาญ่าก็เรียนมาจากครูสิตานะคะครูสิตาเป็นผู้หญิงตัวเล็กๆคนหนึ่งที่มีใจที่อยากจะแบ่งปันผู้คนนะคะและก็ อยากจะทำบุญนะอยากจะช่วยเหลือคนให้มีชีวิตดีเหมือนกับครูนะเพราะว่าครูมีเงินติดตัวยี่สิบบาทนะคะและครูก็มารวยมารอดด้วยกฎแรงดึงดูดกฎจักรวาลก็อยากแบ่งปันสิ่งดีๆพี่ญาญ่าก็อยากจะเอาสิ่งที่ครูสอนมาแบ่งปันเช่นกันนะการให้ความรู้วิชาเป็นสิ่งที่ดีนะคะพี่ญาญ่านะปล่อยออกไปพี่ญาญ่าก็ได้กลับคืนเหมือนกับเราได้ฝึกฝนวิชาของเราไปด้วยสำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้วค่ะพี่น้องแล้วพบกันใหม่มื้ออื่นเด้อจ้าไปแล้วจ้า